สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ โรงเรียนบ้านปะแก ชั่วโมงนี้นะครับก็จะเป็น ในเรื่องของกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษานะครับ เราเจอกันในชั่วโมงที่ 2 แล้วนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็จะอยู่ในหน่วยเดิมนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องของกล้ามเนื้อและกระดูกเช่นเดิมนะครับ ส่วนวันนี้นะครับคุณครูท็อปก็จะมาสอนในเรื่องของวิธีดูแลรักษาระบบกล้ามเนื้อนะครับ เหมือนกับที่คุณครูเคยพูดก่อนหน้านี้ว่ากล้ามเนื้อของเรามีความจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งในการเคลื่อนไหวของร่างกาย ฉะนั้นแล้วเราต้องรู้จักดูแลและรักษาระบบกล้ามเนื้อของเราให้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งการดูแลรักษาระบบกล้ามเนื้อนะครับ หลักๆมีอยู่ 3 ประการดังนี้นะครับ อันดับแรกเลยคือเรื่องของอาหารนะครับ อันดับที่ 2 การออกกำลังกาย ส่วนอันดับที่3นะครับก็คือการใช้แรง ซึ่ง 3 ประการนี้นะครับเป็นสิ่งที่ เรียกว่าเป็นสิ่งที่ การดูแลรักษาเนี่ย เป็นที่สุดของระบบกล้ามเนื้อครับ เป็นการดูแลอย่าง สมบูรณ์แบบนะครับ ซึ่งเรามาดูว่า อาหารการออกกำลังกายและการใช้แรงมันมี อะไรบ้างที่สำคัญนะครับ เช่นนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของอาหาร นักเรียนสังเกตที่รูปภาพนะครับเดี๋ยวคุณครูจะวงไว้ให้นะครับ รูปภาพของอาหารนะครับ อาหารที่คุณครูวงไว้ตรงนี้นะครับ จะเป็นอาหารที่ครบ 5 หมู่นะครับ ที่ครบ 5 หมู่ เพราะอาหารนะครับ การกินอาหารที่มีประโยชน์จะช่วยสร้างเสริมความแข็งแรงนะครับ ของระบบกล้ามเนื้อของเรา เช่นนะครับ โปรตีน เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ที่จะช่วยเสริมสร้าง ช่วยพัฒนา นะครับ หรือกระตุ้นความเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อเนี่ย ให้นะครับให้เป็นปกติ เพราะอาหารกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มประเภทโปรตีนนะครับ จะเป็นอาหารที่ช่วยนะครับ พัฒนาในด้านนี้เป็นหลักนะครับ ฉะนั้นแล้วนักเรียนนะครับ นักเรียนต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ที่มีประโยชน์ดื่มนมเยอะๆนะครับ กินอาหารที่ สะอาด แล้วรักษานะครับ เรื่องของการกิน ให้ได้มาตรฐานอยู่ตลอดเวลา กล้ามเนื้อของเราก็จะแข็งแรงนะครับ ถ้าหากเรารับประทานอาหารที่ไม่สะอาด ไม่ปรุงสุก หรือมีโซเดียมเยอะๆนะครับ ก็จะทำให้ เกี่ยวกับ กล้ามเนื้อนะครับ หรือข้อกระดูกของเราเนี่ยมีปัญหานะครับ ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ ซึ่งการออกกำลังกายนั้นสามารถออกได้ทุกวัน แต่อย่างน้อยนะครับ เราควรออกกำลังกายเป็นประจำ สัปดาห์ละ 3 ครั้ง ทำไมเราต้องออกกำลังกายนะครับ เพราะการออกกำลังกายมันจะทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรง เจริญเติบโตได้ดี นะครับ และมีพัฒนาการในด้านการเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วว่องไว นะครับ อันนี้คือการออกกำลังกาย แต่ถ้าเราไม่ออกกำลังกาย อันดับแรกเลยครับ เราอาจจะมีโรคต่างๆตามมา ฉะนั้นแล้วนะครับ การออกกำลังกายคือยา วิเศษที่ช่วยป้องกันโรค แนะนำนะครับ ถ้านักเรียนเลิกกลับบ้านไป มีเวลา หลังจากช่วยงานพ่อแม่เสร็จ เราสามารถออกกำลังกายด้วยวิธีอะไรก็ได้นะครับ ที่เหมาะสมกับเรา บางคนอาจจะกระโดด บางคนอาจจะไปวิ่ง หรือบางคนอาจจะเล่นกีฬานะครับ อย่างนี้ก็ได้ แต่สิ่งที่สำคัญเราต้องให้มันเหมาะสมกับวัยของเรา แต่ถ้าเราออกกำลังกายหักโหมมากเกินไป มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อเราอ่อนล้า และอักเสบได้ ฉะนั้นแล้วเราต้องออกกำลังกายให้ถูกวิธี เหมือนที่คุณครูสอนบอกว่า ก่อนที่เราจะเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายเราต้องอะไรครับ 1 2เป็นการ warm up warm up ร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมในการเล่นกีฬา หลังจากเล่นกีฬาเสร็จปุ๊บเราต้องทำอย่างไรต่อครับ 1 2 3 warm down นะครับ ก็คือการปรับสภาพของร่างกายให้พร้อมเป็นปกติ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ warm up warm down นะครับ ต่อมาในเรื่องของการใช้แรง นักเรียนดูภาพด้านซ้ายมือของคุณครูนะครับ ที่เป็นกรอบคุณครูจะวาดกรอบสี เหลืองๆให้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ การใช้แรงที่ถูกวิธี ถูกวิธีใช้ยังไงครับ ก็คือ ยกจาก ขาครับ ทำไมครับ เราใช้ขาช่วยในการออกแรง แต่ถ้าเราไม่ใช้ขาในการออกแรงช่วย ก็จะเหมือนกับรูปฝั่งสีแดงๆนะครับ ด้านขวามือครูที่ครู วงไว้ให้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการใช้แรงที่ผิด เพราะถ้าหากเรานะครับ ใช้แรงยกจากหลังมากเกินไป อาจจะทำให้ระบบกล้ามเนื้อหลังอักเสบได้ สังเกตไหมครับว่า เวลานักเรียนยกของหนัก นักเรียนรู้สึกปวดหลัง เพราะอะไรครับ เพราะบางคนยกผิดวิธี ฉะนั้นแล้วครั้งต่อไปนะครับ ถ้าหากเรามีความจำเป็นที่ต้องยกของหนัก นะครับ ให้เราใช้แรงจากขานะครับ รูปสีเขียวนะครับ ด้านนี้นะครับ ใช้แรงจากขา เพื่อที่จะทำอะไรครับ ยก นะครับ ยกสิ่งของที่มันหนัก ขึ้น เพราะมันจะผ่อนแรงบริเวณสันหลังของเรานะครับ มันจะทำให้ เราไม่รู้สึกปวดหลัง แต่ถ้าเมื่อใดที่เราประมา หรือ ยกของผิดนะครับ ยกของผิดท่าโดยใช้แรงยกจากด้านหลัง เราก็จะบาดเจ็บนะครับ บาดเจ็บได้ ฉะนั้นแล้วควรระมัดระวังในการใช้แรงนะครับ สิ่งนี้ก็คือวิธีดูแลรักษาระบบกล้ามเนื้อจะมีอยู่ 3 ข้อนะครับ ที่คุณครูเอามาให้พวกเราศึกษานะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับ จดบันทึกเนื้อหาลงในสมุด พร้อมวาดรูปตกแต่งให้สวยงามนะครับ ในเรื่องของวิธีดูแลรักษาระบบกล้ามเนื้อสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูท็อปก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคาบต่อไปในชั่วโมงต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ